ตลาดเงินดิจิตอลนะครับหรือว่าตลาดคริปโตเนี่ยผันผวนอย่างหนักในช่วงเดือนที่ผ่านมาครับเดือนมิถุนายนในประเทศไทยก็ได้รับผลกระทบเช่นเดียวกันกลตออกมาเปิดเผยข้อมูลนะครับว่าตลาดคริปโตในการซื้อขายสินทรัพย์ดิจิทัลนั้นลดลงจากเดือนพฤษภาคมกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันที่ลดลงมันลดลงด้วยมูลค่าครับที่มันลดฮวบลงมาและกลตก็กล่าวกลตก็กล่าวโทษ Binance นะครับซึ่งเป็นตลาดเทรดของต่างประเทศเนี่ยนะครับว่าไม่มีส่วนรับผิดชอบกับเหตุการณ์ในครั้งนี้และกลตเองกำลังจะดำเนินการเอาผิดนะครับ กลตครับหรือว่าคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์เองได้สรุปรายงานภาวะตลาดสินทรัพย์ดิจิทัลในประเทศไทยครับพบว่าจำนวนบัญชีที่มีการซื้อขายหรือว่า Active User เนี่ยพบว่ารายย่อยในเดือนมิถุนายนลดลงถึง ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ครับหรือว่ามียอด Active ราว สามแสนเจ็ดหมื่น บัญชีจาก สี่แสนแปดหมื่น บัญชีที่ Active ในเดือนพฤษภาคมแสดงว่ามิถุนายนเนี่ยยอดคนที่เข้าไปซื้อขายเนี่ยน้อยลงนะครับส่วนมูลค่าครับคุณผู้ชมครับอันนี้ลดลงไป หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ มูลค่าของเดือนมิถุนายนอยู่ที่ เจ็ดหมื่นเจ็ดพัน ล้านบาทนะครับลดลงจากเดือนพฤษภาคมที่อยู่ที่ สองแสนหนึ่งหมื่นสี่พัน ล้านบาทครับหรือว่าถือว่าเป็นมูลค่าที่ต่ำที่สุดเมื่อเทียบตั้งแต่เดือนมกราคมถึงมิถุนายนที่ผ่านมาคุณผู้ชมเห็นตัวเลขนะครับมกราคมใน แปดหมื่นเก้าพัน ครับล้านบาทนะครับล้านบาทเดือนกุมภาพันธ์เพิ่มมาเป็น หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน ล้านบาทครับแต่ว่าเดือนมิถุนายนต่ำสุดครับอยู่ที่ เจ็ดหมื่นเจ็ดพัน ล้านบาทเท่านั้น ส่วนเหรียญที่มีการซื้อขายในเดือนมิถุนายนมากที่สุดครับได้แก่เหรียญ Dogecoin นะครับซึ่งเป็นเหรียญที่มีการซื้อขายสูงถึง หนึ่งหมื่นสามพัน ล้านบาทครับอันดับสองเป็น Bitcoin นะครับ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ล้านบาทอันดับสามคือ Ethereum ครับประมาณ หนึ่งหมื่น ล้านบาทนะครับ ส่วนภาพรวมสินทรัพย์ดิจิทัลทั่วโลกครับในวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายนที่ผ่านมา Market Cap ตอนนี้อยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดสี่ ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐหรือว่าโตขึ้นกว่า สี่สิบเจ็ดจุดเก้าหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ครับซึ่งเป็นของ Bitcoin นะครับแล้วก็มีมูลค่าการซื้อขายสูงสุดอยู่ที่ แปดสิบจุดสี่ พันล้านดอลลาร์สหรัฐต่อวันครับคุณผู้ชมครับ เอาล่ะเรื่องของกลตที่กล่าวโทษ Binance ครับผู้ให้บริการแพลตฟอร์มในการซื้อขายสินทรัพย์ดิจิทัลของต่างประเทศที่เข้าข่ายซื้อขายไม่ได้รับอนุญาตเนี่ยนะครับก็ยืนยันว่าผู้ที่ซื้อขายผ่านทางแพลตฟอร์ม Binance เนี่ยไม่มีความผิดนะครับแต่คุณจะไม่ได้รับความคุ้มครองจากกฎหมายไทย ซึ่งนักลงทุนต้องระมัดระวังในการซื้อขายด้วยตนเองนะครับไม่ว่าจะเป็นการซื้อการขายการฝากการโอนสินทรัพย์ดิจิทัลเหล่านี้มีความเสี่ยงถูกหลอกให้ลงทุนได้นะครับ มีการกล่าวโทษนั้นถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นของกระบวนการบังคับใช้กฎหมายทางอาญาเท่านั้นนะครับซึ่งภายใต้กระบวนการพิจารณาวินิจฉัยว่าบุคคลใดเป็นผู้กระทำความผิดกฎหมายตามอำนาจการสอบสวนของพนักงานสอบสวนและการสั่งฟ้องคดีของพนักงานอัยการตลอดจนดุลพินิจของศาลยุติธรรมตามลำดับครับ เพราะฉะนั้นณตอนนี้ใครที่ซื้อ เงินดิจิทัลผ่านทาง Binance ซึ่งเป็นแพลตฟอร์มหนึ่งเนี่ยอันนี้ไม่ได้รับความคุ้มครองนะครับ
Binance ค่ะ อืมก็ทุกการลงทุนมีความเสี่ยงนะคะคุณผู้ชมอาจจะต้องศึกษาข้อมูลกันก่อน